กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ น้องหลาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหล้าน้อยสาวสะหวันนะเขตเด้อกราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าอยู่ต่างประเทศ ตำเส้นสาหร่ายอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆจวดๆนำกันจ้าน้ำลายแตกเนาะ มาเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะ น้องหลา ก่อนจะไปกินกะน้องหลาก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะอยู่ทางยาอ้ายอยู่นครปฐมเนาะที่ฝากเส้นสาหร่ายทะเลมาให้น้องหลาได้เฮ็ดส้มตำกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเนาะจ้ะ มามาพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างมามาจ้ามากินนำน้องหลาเนาะอันนี้ก็ผักปลูกเองเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เส้นข้าวปุ้นเนาะ เส้นข้าวปุ้นลวกเนาะพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อที่ใส่มือเนาะใส่มือมันจังแซ่บเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องมาจ้ามากินนำน้องหลาเด้อ เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆจวดๆนำกันเนาะจ้า เส้นกับพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บรสชาติกัด ส้มตำกับเปรี้ยวหวานนัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ้ะ คำแรกแหกมันเนาะเพื่อพี่เพื่อน้อง อืม แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำมื้อใดกินตอนใดก็แซ่บ เส้นอันนี้ค่ะกรอบ ยำดังกรุบๆพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแห้งกินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากให้ได้ลองได้ชิมเนาะผู้ใดบ่เคยกินเส้นสาหร่ายนี่พ่อแม่พี่น้องเอามาเฮ็ดส้มตำกินนี่แซ่บคัก อืม ต้นผักก็สดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยล้าง ล้างประมาณสิบน้ำนี่แหละ ยันบ่สะอาดเนาะต้องล้างหลายๆน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินผักสดก็ได้ อืม น้องหละสิบ่ตำใส่เนาะเส้นมันสิกินกับเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันหลายแล้วนะ เฉพาะแต่เส้นกับบักหุ่งนี่ก็เยอะหลายแล้วเนาะ น้องหละก็เลยเอา เส้นข้าวปุ้น ลวกเส้นข้าวปุ้นมาแกล้มเอาจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคือกัน ผักกาด ผักบัวเนาะ ยาวแฮง อื้อหือ คักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แช่เบิ่งเศษมันเนาะงามแฮงเป็นตะกินตะกินเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ฟังเสียงดังกรุบๆอืม <coughs> ก่อนสิไปเว้าเรื่องนิทานเรื่องหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องหลาสิเล่าให้ฟังเนาะ นิทานนี่มันก็สอนให้ ให้คนเฮา ได้เรียนรู้เนาะเกี่ยวกับความหมายของมันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินก่อนมาได้จังสิเว้าให้ฟังเนาะ แซ่บหลาย อืม เส้นนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแพ็คมา แพ็คหนึ่งค่ะมันสิมีหาถุงเนาะ แต่ในการที่เพิ่นแพ็คอันใส่ถุงอันนี้นะพ่อแม่พี่น้องมันสิเป็นเกลือ เราต้องล้างหลายๆน้ำก่อนเนาะ ล้างเกลือออกมันจะบ่เค็มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ล้างออกเค็ม โคตรเค็มเลย เพิ่นมักแบบคือปลาเค็มแหละพ่อแม่พี่น้อง กันเนาะเพื่อบ่ให้มันเสีย เอามาเราก็ล้างออก ประมาณหาน้ำสิบน้ำมาแล้วเนาะวิธีล้างก็ใส่น้ำส้มสายชูหรือว่ามะนาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง บีบใส่ มาล้างแล้วมันมันจัง ล้างความเค็มออกแล้วก็ แซ่บนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินคำใหญ่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันจังแซ่บเต็มปากเต็มคำ กินคำน้อยบ่แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าย สุดยอดเลย ทั้งเผ็ดทั้งนัวอยู่นี่เนาะ <coughs> น้องหลามักรสชาติส้มตำเปรี้ยวหวานให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนัวแน่ นัวกับพอดีพองามเนาะนัวหลายก็ย่านผมร่วงพ่อแม่พี่น้อง อืม เผ็ดแห้ง อืม โอ้ยเผ็ด <coughs> เผ็ดแท้เผ็ดว่า ขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ากินวูบวาบแน่ซุ่มซ่ามแน่จังหน่อยเนาะ ใส่มือ มีอยู่นะกินอันนี้ไม่คีบค่ะแต่ว่าน้องหลาบ่อยากใส่เนาะ ใส่มือนี่แหละแซ่บล้างแล้วละมือก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นว่าเป็นนั่นนี่กะ ความสะอาดกะมีอยู่เด้อจ้า เผ็ดหลาย น้ำตาแตก เส้นข้าวปุ้นเพิ่นก็จะแม่นนุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นแห้งเนาะน้องหลามาลวกเอา แซ่บแห้ง เนาะ สูตรน้องหลาส้มตำนี่น้องหลาใส่มะเขือคืนน้ำได้พอไหมพี่น้อง ใส่กาบมันเนาะใส่เปลือกมันน่ะ เวลายุบตำคักเข้ากันคือยังปากมะ กาบอัน เปลือกมะเขือคืนนะพ่อแม่พี่น้อง มากินกันนี่เนาะ มันนัวมันแซ่บนะ คันใส่ในมันมันอาจสิคืนเนาะ บ่ต้องใส่ในใส่แต่กาบมันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่มะเขือคืน เอาในเฮือน ปลูกเองเนาะกินแบบ สด ปิดแต่ต้นใหม่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมะเขือก็ได้ ใส่ลาบเทาก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องมะเขือคืนนะ อืม ตำกล้วยทำนี่ก็คักเนาะ มะเขือคืนใส่หลายๆอย่างตำปีก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ เข้ากัน มื้อนี้ก็ <coughs> น้องหละก็บ่มีคลิปหยัง ที่ว่าไปถ่าย นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ค่าปลูกผักปลูกหญ้าแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีผู้เบิ่งเนาะ น้องหละก็เลยบ่ได้ไปถ่าย ถ้ามีโอกาสเราจังสิไปถ่ายอีก มื้อนี้ก็ กินตำบักหุ่งตำส้มโอ้ลม คลายเครียดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะ เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องกินคำนี้ก่อนน้องหลาสิเล่านิทานให้ฟังเนาะจักเรื่องหนึ่งเนาะ อืม นิทานเรื่องนี้ก็ บ่ได้เกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับพี่น้องเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวกับพี่น้องเฮานี่แหละเนาะ พี่น้องแท้ๆนี่นะเอ้ยน้อง ออกนำกันนี่นะแม่เดียวนี่นะน้องหลายสิเล่าให้ฟังเนาะมันเป็นนิทานพ่อแม่พี่น้องอะ เพิ่นว่าเนาะผู้เฒ่าผู้ห้ามเพิ่นว่า กาละครั้งหนึ่งเนาะ ทั้งอ่า เรื่องเรื่องเรื่องเสี่ยวเนาะ เฒ่า เฒ่าโกน่ะ มีเสี่ยวเพิ่น ว่าฮักแพงกันหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนว่าสิตายแทนกันได้เนาะ <coughs> แต่เฒ่าโกหั่น ในครอบครัวเราอะ เรามีอ้ายเราค่ะ เอาง่ายๆซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้ายเราหาชื่อโคเนาะ ส่วนเราเฒ่าโกเนาะอ้ายชื่อโคเนาะกอไก่ขอไข่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แหวเสี่ยวแล้วค่ะ น้องหลาก็บ่ฮู้เนาะแต่น้องหลาสิแต่งให้มันโค้งกันเนาะ เสี่ยวเราหาชื่อเฒ่าหม้อเนาะ อืม บัดนี้ เกิดเรื่องขึ้นกับเฒ่าโกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราเลยออกไปป่าเนาะ ออกไปป่าแล้วก็เตรียม ของหาอยู่หากินของเรานั่นแหละ อืม <coughs> ออกไป บัดนี้เราเลยชวนเฒ่า เฒ่าหม้อค่ะผู้เป็นเสี่ยวค่ะไปนำเนาะ ทางเสี่ยวเราบ่ไปเนาะอยู่เฮือน เราหลบไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้อนว่าความ การหาอยู่หากินของเราแต่ละมื้อก็ คันบ่เข้าหา เข้าป่าดงพงไพรก็สิบ่มีแนวกินเนาะขาดแคลนแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องซอกต้องหา ออกไปตามป่าดงพงไพรเนาะบัดนี้ก็ เราเข้าไปผู้เดียวแล้วบัดนี้เนาะ แล้วเราไปพ้อแม่ม่านคนหนึ่ง อืม เราเราเอาปืนยิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยิงแม่ม่านคนนั้นหั้นนะ ที่ เราถือผ้าเนาะ แล้วยิงปั้งลูกหนึ่งเนาะ แม่ม่านคนนั้นก็ล้มท่วนลงเนาะก็คือตายหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม บัดนี้เฒ่าก็เลยแล่นมาหาเฒ่ามี่บัดนี้ แล่นมาหาเฒ่ามี่เฒ่ามี่เออว่าเอ้ย เสี่ยวเสี่ยวเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเฒ่าโกหั้นนะ เฮาเฮามีเรื่องสิให้โตช่วยเนาะเฮามีเรื่องปรึกษาโตเสี่ยวเอ้ย เมื่อใดเฮาก็เคยกินสุกกินดิบนำกันหั้นนะเพิ่นว่า อืมทางเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวหม้อหรือว่าแม่นหยังเฮ้ย ก็โตสิให้เฮาซอยหยังเนาะ คือเดี๋ยวนี้เนาะ เฮาหาไปยิง แม่ม่านคนหนึ่ง อืม แล้วเราตายแล้วเดี๋ยวนี้ฮะเฮาสิให้โตฮะ เฮาสิมาปรึกษาโตหาสิเอาแนวใดสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเฒ่ามีเนาะทางเฒ่าหม้อเนาะ <laughs> ตั้งชื่อเองก็ลงชื่อเนาะทางเฒ่าหม้อเนาะ ตกใจแล้วว่าว่าเออ อันนี้ว่านี่เนาะว่าเพื่อนตายเนาะตายแทนกันได้บ่มันบ่แม่นเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้ ปฏิเสธได้บัดนี้เนาะ ทางเฒ่าหม้อนี่ปฏิเสธเฒ่าโก ว่าอุ๊ย เฮาก็แม่นอยู่ดอกว่าเฮาเป็นเสี่ยวกับโตเนาะ อืม แต่ว่าเฮาเรื่อง เป็นตายเป็นหยังนี่ เรื่องอันนี้ฮะ เรื่องเจ็บเรื่องเป็นเรื่องอันนี้เฮาซอยตัวบ่ได้หั้นนะทางอันเฒ่าหม้อว่าตอบเฒ่ากอเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม ทางเฒ่ากอก็มา คิดล้นเติบเนาะ กับเสี่ยวผู้นี้หั้นนะ เสี่ยวเคยกินสุกกินดิบนำกันหั้นนะพ่อแม่พี่น้องอืม โดดทางเฒ่าหม้อโดดไล่เฒ่ากอไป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 ว่ะ ตัวเมื่อซะเด้อตัวอย่ามาหาเฮาซะว่ะเรื่องนี้เฮาซอยตัวบ่ได้แล้วเนาะ ทางเฒ่าเฒ่ากอก็มาคิดซึ่งโดนเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราก็เลยกลับเมือเนาะถือเอาหอกเอาหยังของหาอยู่หากินของเราแหละกลับเมือเนาะ เดี๋ยวเมื่อแล้ว <coughs> เมื่อพ่ออ้ายอ้าย อ้ายตัวเองแท้ๆหั้นนะ อ้ายอ้ายเพิ่นค่ะ เฒ่าคอค่ะ อ้ายอ้ายต่อเฒ่าคอเพิ่นเนาะ เมื่อพ่อเมื่อพ่อแล้วเพิ่นก็เลยว่า อ้ายว่า เดี๋ยวนี้หันน้องค่ะไปยิงแม่ม่านคนนึงว่าเราตายแล้วเนาะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีหั้นนะสิไปจัดการแนวใดดีวะ ทางอ้ายเลยว่าบ่ฮู้เนาะว่าเขาว่าอันไปยิงค่ะเราก็คิดว่าเป็นเป็นคนนั่นแหละเนาะ เราก็เลยไปไปไปน้องสิฟ้าวเก็บเอาเสื้อผ้าเนาะ ฟ้าวเก็บเอาเสื้อเอาผ้า จังไปอันฟ้าวไปจักหน่อยเขาทันเขาสิจับสิมัดนั่นแหละอ้ายว่า อันความเป็นอ้ายเนาะอ้ายน่ะชั่วจั่งใดดีจั่งใดก็บ่ถิ่มบ่ปะเนาะอันผู้เป็นน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ทางน้องเราว่าโอ้ยเฮาอยากกินข้าวได้อ้ายเอ้ยว่ะ เฮานี่สิบ่พาวไปแล้วเฮาอยากกินข้าวเนาะเฮ็ดข้าวเฮ็ดกินก่อนเฮ็ดของอยู่ของกินก่อน ทางอ้ายล่ะเป็นห่วงน้องชายเนาะบ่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 ได้น้อง เจ้าต้องเผาตบเผาหนีเผาตาวก่อนเนาะจนนั้นเขาสิมาทันเขาสิมาจับน้องไปหั้นนะ ความเป็นห่วงของอ้ายเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม บัดแล้วเพิ่นก็เอ้า ในเมื่อ อ้ายก็บ่อยากให้น้องกินข้าวเนาะญ้อนว่าเป็นห่วงย้านน้องถูกเขาจับเขามัดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็อื้อบ่ไปบัดนี้เนาะ ถือเอา กระตากระบุงไปไปแล้วนะ พอไปฮอดแล้วผัดว่าเป็นกวางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม บัดนี้ท้าวกอจึงเฮ็ดให้ท้าวกอได้รู้ว่า สิบสิดีซาวสิชั่วก็บ่เท่าพี่เท่าน้องเนาะพี่น้องเฮานี่ถิ่มกันบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่ก็ ก็หมู่กินหั้นหลายเนาะแต่หมู่เพื่อนตายน่ะมันบ่มี นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ถ้าเฮาได้ประสบผล เรื่องเลวร้ายเหตุร้ายเหตุการณ์หยังมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันใดก็บ่คือพี่คือน้อง เฮาเองผู้งม ผู้เบิ่งเฮาบ่ปะบ่ถิ่มหั้นนะจั่งใดก็ได้ นิทานเรื่องนี้ก็ สอนให้เฮารู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วมันเป็นกวางแม่ม่านเนาะที่ว่าน้องชายเราไปไปยิง เพื่อสิมา อยู่มากินหั้นแหละเนาะแต่ทางผู้เสี่ยวเพิ่นน่ะคิดว่าเป็นเรื่องบ่ดีแล้วบ่อยากซอยหมู่เนาะ เรื่องนี้มันก็คือเพื่อน กับอ้ายพี่น้องตัวเองค่ะอันใดก็ ความดีความเบิ่งความแยงบ่ปะบ่ถิ่มชั่ว ดีกับน้องชั่วดีกับพี่น้องน่ะคือพี่น้องเฮาเองหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เฮารู้แบบนี้เนาะ อ้าวเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้เนาะน้องหลากะ มีส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องราวมันเนาะ นิทานนี่สอนให้เรารู้หลายอย่างเนาะ สอนให้คือการเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ปะถิ่มกันบ่ได้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้อื่นก็คือผู้อื่นเนาะ มันก็ดีไปแบบหนึ่งเนาะแต่เรื่องอัน เจ็บเรื่องป่วยอิหยังก็คนอื่นก็ดีอยู่เนาะ แต่ว่านิทานเรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่าพี่น้องเฮาหั้นนะ ที่ ออกมาพร้อมกันนะนะ ชั่วหรือดีก็ยังเป็นพี่เป็นน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหลาก็ได้ อ่า ฟังนิทานเรื่องนี้ก็รู้สึก แม่นเนาะแม่นความเพิ่นเดะ เพราะว่าน้องหลาก็เคยเจอมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ถ้าว่าน้องหลาเล่านิทาน มันเป็นจั่งใด พ่อแม่พี่น้องว่า มันดีบ่แต่สำหรับน้องหลาว่าดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดให้เรารู้เนาะเฮ็ดให้เราคิดได้หั้นนะ อืม หมู่ก็คือหมู่กินเนาะหมู่ตายหายากเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้เนาะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะ น้องหลาก็ขอ อวยไส้อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสู่ผู้สู่คน เอฟ ซี ที่เขามาติดตามช่องน้องหลาเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ เฮงๆรวยๆขอให้ถึงหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อมื้อนี้เนาะสิบสองล้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้ร่ำให้รวยเฮงๆปังๆจ้า ให้เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อให้เหลือกินเหลือใส่สำหรับมื้อนี้น้องหลาสิขอจบคลิปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีจ้า